สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน สวัสดีคลินิกอันยอง สวัสดีคุณหมอปาล์มและสวัสดีเจ้าของสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปเกี่ยวกับลูกแมว ลูกแมวตัวนี้ก็เป็นพันธุ์ อเมริกันผสมกับเบงกอลซึ่ง อายุน้องเขาอยู่ในช่วงประมาณ 4 เดือน ก็เป็นช่วงที่ยังวัยเด็กอยู่ ซึ่งปัญหาที่เจ้าของอยากจะแก้ไขวันนี้ก็คือเรื่องของมีอาการท้องเสียบ้าง ก็เลยสงสัยว่าอาการท้องเสียหรือว่าอึเหลวๆนิ่มๆเกิดจากอะไรบ้าง วันนี้คุณหมอก็ได้ทำการตรวจหาเชื้อไวรัส ผลปรากฏว่าเป็นอย่างไรบ้างคะ
ก็เท่าที่ตรวจ recheck แล้วนะคะ น้องคนนี้ก็ เป็น negative จากตัวโคโรนาไวรัสเนาะเพราะว่าก่อนหน้านี้ มีการตรวจและ positive มาจากที่อื่นนะคะ เราก็เลยทำการ recheck ให้ซ้ำหลังจากเวลาผ่านไปนะคะ ก็ผ่านไปสัก1เดือนนะคะ ก็มาทำการ recheck ซ้ำแต่ว่าน้องเนี่ยไม่ได้มีอาการของโรคนี้นะคะ แต่ว่าเจ้าของกังวล
สำหรับในแมวก็สามารถที่จะมีเรื่องของ พวกอึเหลวท้องเสียได้ ซึ่งภาวะนี้ก็ สำหรับแมวที่กำลังจะโตหรือแม้กระทั่งการกินอาหาร ก็สามารถทำให้อุจจาระเขามีลักษณะตามอาหารที่เขากินเข้าไป ก็อย่าง ที่เราเคยเจอมา แมวสามารถที่จะ ท้องเสีย หรือว่าอืดเร็วๆได้ในช่วงที่เขาเปลี่ยนอาหาร 1 2 ก็คือ เปลี่ยนที่จะเป็นวัยเด็กก้าวเข้าสู่วัยรุ่นก็สามารถจะเป็นได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น การตัดสินใจในการนำมาตรวจครั้งนี้ก็เป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องแล้ว เพราะว่าเชื้อไวรัสตัวนี้ถ้าหากว่าเป็นในเรื่องของการรักษาไม่มียารักษาโดยตรง หรือว่ายาฆ่าเชื้อให้เขาหายโดยตรง แต่เป็นส่วนมากจะเป็นยาพวกเกี่ยวกับเรื่องของประคับประคอง แล้วก็สร้างภูมิคุ้มกันให้เขาต่อสู้กับโรคนี้ได้ แล้วก็สามารถมีชีวิตอยู่ แต่ว่าโรคนี้ก็คือโรคโคโรนาถ้าหากว่าเป็นในแมวจะแสดงอาการอย่างไรบ้างคะ
ก็สำหรับแมวเด็กนะคะ หากมีการติดเชื้อกลุ่ม โคโรนาไวรัส บางตัวก็จะแสดงอาการทางระบบทางเดินหายใจ เป็นหวัดอย่างเรื้อรัง ช่องจมูกอักเสบ บางตัวก็จะแสดงอาการในด้านของทางเดินอาหารนะคะ ไม่ว่าจะเป็นถ่ายเหลว ถ่ายเป็นมูกนะคะ หรือว่าบางทีก็มีอาการอาเจียนร่วมด้วย นะคะ พวกนี้ก็อาจจะมีพวกเชื้อกลุ่มโคโรนาพวกนี้ปะปนมาในร่างกาย การที่จะให้เขาดีขึ้นหรือว่าหายจากโรคก็อาจจะต้องอาศัยภูมิคุ้มกันของร่างกายเป็นหลักเนื่องจากว่าเป็นเชื้อไวรัสนะคะ สิ่งที่ คุณหมอทำการรักษาได้นะคะ ก็จะเป็น การให้ยา ช่วยควบคุมการติดเชื้อแทรกซ้อนจากกลุ่มแบคทีเรียนะคะแล้วก็รอให้ร่างกายเนี่ยค่อยๆแข็งแรงฟื้นฟูจากภาวะภูมิตกภูมิต่ำภาวะมีความเครียดนะคะไม่ว่าจากการย้ายที่อยู่มีเจ้าของใหม่หรือว่าต้องไปรวมกับสมาชิกในบ้านตัวอื่นๆสิ่งเหล่านี้ก็จะกระตุ้นให้น้องแมวมีความเครียดมีภูมิคุ้มกันต่ำลงได้นะคะก็จะแสดงอาการจากไวรัสที่อยู่ในร่างกายรวมทั้งบางโรคอื่นๆเช่นโรคเชื้อราที่ผิวหนังก็อาจจะแสดงอาการในช่วงที่เกิดความเครียดหรือภูมิคุ้มกันต่ำแบบนี้ได้ค่ะ
ก็สำหรับตัวนี้ผลการตรวจก็เป็นผลการตรวจแบบ ที่สามารถที่จะรอผลได้เลยประมาณ10นาทีก็ทราบผลแต่ว่าตัวนี้ก็เป็นผล ตรวจที่น่าเชื่อถือได้คร่าวๆแต่ว่าบางท่านถ้าหากว่าอยากจะลงดีเทลหรือว่าสัตว์มันอาการไม่ดีขึ้นหรือว่าท้องเสียไม่หายหลังจากที่คุณหมอให้ยาเบื้องต้นไปก็สามารถที่จะ เข้ามาเช็คโดยการเช็คเลือดแล้วก็ใช้วิธีที่ลึกขึ้นไปอีกได้สำหรับวิธีนี้ก็เป็นวิธีที่รวดเร็วทราบผลได้ทันทีแล้วก็ง่ายกับสัตว์แล้วก็ไม่ต้อง จับบังคับสัตว์ให้มากมายสำหรับการแก้ไขในเรื่องของสภาวะท้องเสียที่ทำได้ง่ายๆมีอะไรบ้างคะ
ถ้าเกิดว่าเจ้าของจะสามารถทำเองได้ที่บ้านในเบื้องต้นนะคะก็อาจจะปรับสูตรอาหารนะคะเป็นอาหารสูตรสำหรับน้องแมวท้องเสียก็จะมีทั้งชื่อกลุ่ม gastrointestinal หรือกลุ่ม I ทับ D ก็มีหลากหลายยี่ห้อในท้องตลาดนะคะแต่ถ้าว่าเป็นพรีเมียมก็จะเป็น2สูตรที่หมอได้กล่าวไปนะคะรวมทั้งการหาซื้อกลุ่มโปรไบโอติกมาให้น้องเพื่อเสริมแบคทีเรียที่ดีในลำไส้ก็บางตัวก็ตอบสนองได้ดีอืดก็เป็นก้อนมากขึ้นบางตัวให้โปรไบโอติกมาสักระยะ 5-7 วันแล้วยังไม่ดีขึ้นก็สามารถพามาพบคุณหมอเพื่อเก็บตัวอย่างอุจจาระส่องกล้องตรวจนะคะว่า น้องมีการติดเชื้อโปรโตซัวไข่พยาธิหรือแบคทีเรียที่ทำให้เกิดอาการท้องเสียหรือไม่ค่ะเพราะว่าหากจะมีเชื้อเหล่านี้การรักษาก็จะแตกต่างกันไปจากเดิมนะคะ การท้องเสียบางทีหากเสียน้ำมากคุณหมอก็จะมีการจิ้มให้น้ำเกลือใต้ผิวหนังเพื่อทดแทนน้ำต่างๆที่เขาสูญเสียไปนะคะไม่งั้นถ้าเกิดว่าขาดน้ำมากๆน้องแมวของเราอาจจะช็อกหรือว่าเสียชีวิตได้ค่ะ
ก็สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหา เบื้องต้นในเรื่องของอึนิ่ม ท้องเสียอย่างต่อเนื่องในลูกแมวก็สามารถที่จะ พามาเช็คได้ที่อันยอง ก็สามารถที่จะแยกแยะวินิจฉัยได้ว่าเขาป่วยเป็นอะไรติดเชื้อไหมหรือไม่ติดเชื้อก็สามารถที่จะทราบผลได้ภายใน 10 นาทีสำหรับเรื่องการตรวจหาเชื้อโคโรนาไวรัสนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณคลินิกอันยองที่ให้ถ่ายทำขอบคุณเจ้าของที่ไว้วางใจให้เราดูแล และก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เลี้ยงแมว ก็อย่าชะล่าใจถ้าหากมีปัญหาก็สามารถพามาตรวจได้นะคะ สวัสดีค่ะ